คนที่กล้ารับผิด ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือคนที่มีพลังภายในมากที่สุด สวัสดีครับ นี่คือเสียง podcast และนี่คือ EP ที่ 8 กล้ายอมรับ ไม่ใช่อ่อนแอ แต่คืออำนาจภายใน หลายคนกลัวการยอมรับความผิดพลาด เพราะคิดว่าจะถูกดูถูก ถูกตำหนิ หรือเสียหน้า แต่ความจริงคือ การกล้ายอมรับความผิดพลาดและรับผิดชอบ เป็นสัญญาณของความเข้มแข็งที่แท้จริง คนสำเร็จรู้ดีว่า การซ่อนความผิด หรือโยนความผิดให้คนอื่น แค่ทำให้ปัญหาลุกลาม และหาทางแก้ไม่ได้ วิธีฝึกง่ายๆ เมื่อคุณพลาดครั้งต่อไป แทนที่จะปฏิเสธหรือโทษใคร ให้พูดกับตัวเองว่า นี่คือโอกาสให้ฉันเรียนรู้และเติบโต จำไว้นะครับ คนที่กล้ายอมรับ เท่ากับคนที่เติบโตเร็วที่สุด ถ้าคุณยังกลัวการยอมรับผิด อย่าลืมว่า นี่คืออำนาจที่ทำให้คุณเหนือกว่าคนที่แสร้งทำเป็นไม่มีปัญหา กดติดตามเสียง podcast แล้วแชร์ให้เพื่อนที่กำลังเรียนรู้เรื่องนี้เหมือนกัน ตอนหน้า เราจะพูดถึงสิ่งที่คนสำเร็จใช้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจตัวเองในวันที่มืดมน เจอกันใน EP 9 แรงบันดาลใจไม่ได้มาเอง แต่ต้องสร้าง